คนนี้อาจจะไม่ได้เป็นที่ชื่นชอบของแกรม พอตเตอร์ก็เป็นได้ครับทางด้านตำนานอย่างโจโคครับอดีตกองกลางทีมชาติอังกฤษเนี่ยมองว่าแกรม พอตเตอร์กุนซือของเชลซีแสดงออกอย่างชัดเจนว่าปีแอร์ อเมริก โอบาเมยังไม่ได้เป็นที่ชื่นชอบของเขาหลังเมื่อคืนนี้ไม่ได้ถูกส่งลงสนามในเกมที่แพ้กับฟูลแลมไป1-2นะครับเราต้องบอกว่าดาวยิงทีมชาติกาบองอย่างโอบาเมยังเนี่ยเป็นตัวสำรองในเกมนี้แหละซึ่งการเปลี่ยนตัวทั้ง5คนของแกรม พอตเตอร์กลับไม่ใช้งานโอบาเมยังเลยครับซึ่งทางโจโคมองว่านี่คือการแสดงออกอย่างชัดเจนว่าเขาไม่ได้เป็นที่ชื่นชอบของแกรม พอตเตอร์นะครับ มาฟังสิ่งที่โจโคได้พูดกับ BT Sport หน่อยเขาบอกว่า ผมคิดว่ามันเป็นข้อความที่ชัดเจนถึงโอบาเมยังเกมใหญ่สำหรับแกรม พอตเตอร์แล้วก็เชลซีในค่ำคืนนี้เขามองมาที่มานั่งสำรองข้างสนามเปลี่ยน4คนโดยไม่มีชื่อของโอบาเมยังเลย ผมคิดว่ามันเป็นข้อความที่ชัดเจนว่าโอบาเมยังเนี่ยอยู่ในจุดไหนของแกรม พอตเตอร์แล้วคาย ฮาแวร์ตเองคงก้าวขึ้นมาเป็นผู้นำในอนาคตอันใกล้ส่วนในเรื่องของข้อดีเจาฟิลิกเนี่ยแสดงให้เห็นว่าเขาสามารถทำสิ่งต่างๆให้เกิดขึ้นได้ในสีเสื้อของเชลซีแล้วตอนนี้ โอบาเมยังเนี่ยตอนนี้คืออาการสภาพหนักเลยนะต้องบอกอย่างนี้ เราต้องมาตามดูว่าอนาคตของโอบาเมยังกับ เชลซีจะไปได้ถึงไหนกันนะครับอันนี้ก็คือสิ่งที่โจโคตำนานคนนี้ได้พูดไว้ว่าโอบาเมยังเนี่ยไม่ได้เป็นตัวเลือกสำคัญของแกรม พอตเตอร์นะครับจะบอกให้นะครับแล้วทุกคนล่ะครับมีความคิดเห็นยังไงกับอนาคตของโอบาเมยังในถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์คอมเมนต์ก็มาให้ผมได้แล้วจัดมาเลยครับวารอน